คลิปนี้พามาชม XpanderCross แต่งหล่อ สอง สไตล์ กับโปรดาว สามหมื่นเก้าพัน บาท และโปรดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยากรู้ว่า สามหมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่างกันตรงไหนบ้างต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหนูป่านอีกแล้วค่ะ ที่มิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์ค่ะ และอย่างต้นคลิปที่บอกไปนะว่าจะพามาชมตัว XpanderCross ตัว HEV แต่งหล่อแบบ สอง แบบ สอง สไตล์ สไตล์แรกกับโปรดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะทุกคน โปรดาว หมื่นเก้าพัน ตัวนี้ผ่อนเบาๆ ไม่ถึง หมื่นสี่พัน นะ โอเค เดี๋ยวมาดูของแต่งกันดีกว่า ชิ้นแรกนะคะ ติดโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้าของตัว XpanderCross ให้แบบนี้นะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นสเกิร์ตนะคะบลุกติดโลโก้คำว่า X-Cross แบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้ให้ความดุดันเท่ๆ บึกบึนไปอีกแบบหนึ่งนะ ขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้าเลย ถ้าอยากได้ลุยๆเนี่ยก็ต้องทรงนี้เท่านั้น เดี๋ยวไปชมความหล่อด้านข้างกันบ้างว่าปั่นติดอะไรให้บ้าง ตามมาเลย แล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะทุกคน คันนี้เนี่ยเจ้า XpanderCross เนี่ยป่านติดตัวครอบกระจกมองข้างให้เป็นสีดำด้านนะ เนื่องจากซุ้มล้อของเราเนี่ยเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะ และเซตนี้จัดไปเลยตัวเบ้ามือเปิดและมือจับประตูเป็นสีดำด้านแบบนี้ให้มันเข้าเซตเท่ๆแบบลงตัวแบบนี้นะ นอกจากนั้นเนี่ยเราติดตัวกันสาดข้างติดฟิล์มให้นะ และยังติดตัว rack หลังคานะคะ แบบนี้ให้ด้วยเป็นของไคลี่บอยนะ บรรทุกและใช้งานได้จริงค่ะลูกค้า ตรงนี้ด้านล่างสุดหล่อของเราเนี่ยติดสเกิร์ตนะคะของบลุ๊กตรงนี้นะ เป็นลายเส้นนะคะ สีแดงเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวไปชมข้างหลังกันดีกว่าว่าข้างหลังเนี่ยจะหล่อแบบไหนเพราะว่าแต่งจัดเต็มให้เหมือนกันตามมาชมเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วมาดูด้านหลังนะกับโปร หมื่นเก้าพัน นะ จัดเต็มให้เลยติดสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้นะ ของตัวยี่ห้อบลุ๊กตัวนี้แหละ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยปันยังติดตัวครอบไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ให้เหมือนกัน นอกจากนั้นไม่พอจัดไปเลยสเกิร์ตนะคะ ตัวบลุ๊กตัวนี้นะ เป็นแบบท่อคู่เท่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วตัวนี้นอกจากตัวสเกิร์ตเนี่ยเขามีติดตัวฝาท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะ ตรงฝาท้ายด้านหลังตัวนี้เป็นชุดแยกกันนะทุกคน และด้านข้างของฝาถังน้ำมันนะปานติดตัวครอบฝาถังน้ำมันไปให้ด้วย เดี๋ยวปาน insert ภาพไปให้ดูกันเลย ตามในคลิปนี้ โอเคค่ะ เมื่อกี้โปร หมื่นเก้าพัน ไปแล้วนะว่าจัดเต็มไปแล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างโปร สามหมื่นเก้าพัน จะจัดเต็มแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยติดโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้า XpanderCross แบบนี้นะ พร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ เป็นแบบเอาผาเท่ๆแบบนี้นะ ตัวเนี้ย เลือกสีของตัวสัญลักษณ์ Mitsubishi ได้นะ สีแดง สีดำ สีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วถัดมาด้านล่างเนี่ยปั่นติดตัวสเกิร์ตของตัว Sport Rider นะ สเกิร์ต Sport Rider เนี่ยเขาจะเป็นแบบมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะทุกคนตัวนี้ และนอกจากนั้นเลยค่ะ เป็นไฮไลท์สุดๆ ที่ราคาเพิ่มมาจาก หมื่นเก้าพัน เนี่ยเพราะว่าอะไรไหม เราทำสีนะคะแบบหลังคาดำนะคะ two-tone ครึ่งคันแบบนี้ไปเลย พร้อมกับตัวเขาเรียกว่าครอบกระจกมองข้างตัวนี้ทำสีให้นะเป็นสีดำนอกจากนั้นเนี่ยป่านยังติดตัว rack หลังคาให้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้ rack หลังคาขนาด หนึ่งจุดหก นะ คันนี้ หนึ่งจุดสอง โอเค เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันบ้างว่าติดอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาชมกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาด้านข้างกันนะ ด้านข้างคันนี้ก็ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าติดตัวเบ้าแบบสีดำเงาแบบนี้ พร้อมกับมือจับประตูสีดำเงาแบบนี้นะ พร้อมกับตัวโลโก้คำว่า Xpander HEV ให้เท่ๆแบบนี้ไปเลย นอกจากนั้นเนี่ยสเกิร์ตด้านล่างของเราเนี่ยเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ว่าตัดด้วยลายเส้นสีฟ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้เท่ๆนะคะ โอเค สังเกต rack หลังคาเนี่ยแหละ อย่างที่บอก หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ยาวกว่าคันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้าง มีไฮไลท์เด็ดๆ รอให้ชมเลย แล้วก็มาถึงด้านหลังสุดหล่อของเจ้าคันนี้นะทุกคน อย่างที่บอกว่าทำสีหลังคาดำให้ครึ่งคันใช่ไหม คันนี้ก็จัดสปอยเลอร์เป็นสีดำแบบนี้ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะของตัว Sport Rider ท่อเท่ๆแบบนี้นะ พร้อมตัดด้วยลายเส้นสีฟ้า นอกจากนั้นเนี่ยปันติดเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วติดเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มให้ โอเค แล้วมาดูนะที่โปร สามหมื่นเก้าพัน อย่างที่บอกว่าจัดเต็มแค่ไหน ของเราติดไปเลยค่ะ ตัวประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยสะดวกสบายนะทุกคน ประตูท้ายไฟฟ้าคันนี้ของป่านเนี่ยรับประกันให้ถึง สอง ปีนะ ตัวนี้นอกจากติดประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้แล้วยังเปลี่ยนตัวจอด้านหน้านะ จากจอเขาเรียกว่าจอ เก้า นิ้ว เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันกันเลยทีเดียว โอเค แล้วก็นอกจากโปร หมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน แล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็ดูท้ายคลิปนี้เลย ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนระหว่างโปรดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือโปรดาว สามหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคนชอบแบบไหนนะคะ อยากได้แบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะ โอเค อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้จัดโปรดาวแบบนี้ไปให้แล้วนะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง ห้า ปีก็จัดให้ได้นะ เรื่องชุดแต่งก็มาคุยกันอีกทีนึง หรือว่าจะเป็นตัว service package นะคะ ตัวค่าบำรุงรักษาให้ ห้า ปี หนึ่งแสนโล ป่านก็จัดให้ได้นะ ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้นะ ป่านฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ นิดนึง แล้วก็ถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้เอารุ่นไหนมารีวิวนะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้ป่านลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย